สวัสดีครับวันนี้พบกับผมและร้านไลออนคาร์เช่นเคยนะครับวันนี้นะครับผมมีรถกระบะนะครับ4ประตูนะครับเกียร์ออโต้นะครับเป็นรุ่นที่ได้รับความนิยมนะครับอีกหนึ่งรุ่นอีกหนึ่งแบรนด์เลยนะครับและรุ่นนี้นะครับต้องบอกว่าน่าใช้มากๆนะครับเพราะคันนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นสมรรถนะนะครับช่วงล่างการขับขี่ต่างๆต้องบอกว่าดีเยี่ยมเลยก็ว่าได้นะครับและนี่เลยครับ Ford Ranger นะครับ 2.2 นะครับ XLT นะครับปี 2017 เลยนะครับคันนี้นะครับไมล์เพียง 70,000 กิโลเมตรเท่านั้นนะครับเป็นรถบ้านนะครับมือแรกมือเดียวอันดับเดียวเท่านั้นนะครับมีประวัตินะครับดูแลศูนย์นะครับและสำหรับราคานะครับต้องบอกเลยวันนี้นะครับเรามาจัดราคาพิเศษโปรโมชั่นพิเศษนะครับยกขบวนนะครับของแถมต้องบอกว่าจัดหนักจัดเต็มมากๆนะครับเพราะวันนี้เรามาตั้งขายเพียง 559,000 บาทเท่านั้นนะครับแต่นะครับเดี๋ยวก่อนนะครับราคานี้นะครับมาพร้อมด้วยโปรโมชั่นพิเศษนะครับสำหรับลูกค้าร้านไลออนคาร์ของเรานะครับนั่นก็คือฟรีประกันภัยรถยนต์นะครับของใหม่1ปีเต็มเลยนะครับฟรีค่าโอนนะครับฟรีภาษีพรบปี 66 แล้วนั่นเองนะครับและของแถมอื่นๆเดี๋ยวขึ้นให้ตามนี้เลยนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่ซื้อสดนะครับไม่ต้องจ่ายอะไรเพิ่มเลยนะครับจ่ายเพียง 559,000 บาทเท่านั้นนะครับเพราะร้านเราฟรีแวต 7% นะครับฟรีประกันภัยชั้น 1 1 ปีเต็มนะครับและฟรีค่าโอนนะครับและสำหรับลูกค้าที่ซื้อจัดไฟแนนซ์นะครับก็พิเศษไม่แพ้กันนะครับเพราะคันนี้ฟรีดาวน์ไปเลยครับผ่อนเริ่มต้นเพียง 9,000 บาทต่อเดือนเท่านั้นนะครับสูงสุดเอาไปเลย7ปีนะครับดอกเบี้ยเริ่มต้นก็บอกว่าถูกมากๆนะครับเริ่มต้นเพียง 2.79% เท่านั้นนะครับลูกค้าสามารถซื้อได้ทั้งสดและจัดไฟแนนซ์เลยนะครับหรือลูกค้าท่านใดนะครับที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับไม่ว่าจะอยู่เหนือใต้ออกตกหรือ3จังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับเราจะมีไฟแนนซ์นะครับวิ่งเข้าไปเซ็นนะครับ เอกสารนะครับกับลูกค้าที่บ้านหรือที่ทำงานได้เลยนะครับลูกค้าเพียงดูรีวิวตรงนี้นะครับก็สามารถซื้อรถจากร้านไลออนคาร์ของเราได้เช่นกันนะครับต้องบอกว่าโอ้สะดวกสบายง่ายมากๆนะครับเดี๋ยวนี้นะครับและวันนี้นะครับเดี๋ยวผมจะพามารีวิวภายนอกภายในห้องเครื่องกันอย่างละเอียดเลยนะครับว่ารุ่นนี้นะครับFord Ranger นะครับคันนี้นะครับน่าใช้อย่างไรนะครับและถึงบอกว่าราคาโหต้องบอกว่าโดนมากๆนะครับสำหรับคันนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มต้นกันจากด้านหน้าเลยนะครับในด้านหน้าที่เป็นเอกลักษณ์นะครับชัดเจนนะครับโลโก้ Ford ต้องบอกว่าเด่นสวยมากๆนะครับนี่มาพร้อมด้วยกระจังหน้าโครเมียมต้องบอกว่าไฟที่เป็นโปรเจคเตอร์โหสว่างมากๆนะครับ มาพร้อมด้วยระบบนะครับเปิดปิดไฟอัตโนมัติหรือออโต้แล้วนั่นเองนะครับนี่มีไฟตัดหมอกให้ตรงรุ่นเลยสำหรับสีต้องบอกว่าสีสวยมากๆนะครับสีดำนะครับเป็นสียอดนิยมยอดฮิตเลยก็ว่าได้นะครับเป็นสีเอกลักษณ์เลยก็ว่าได้นะครับของ Ford Ranger คันนี้นะครับและสีดำนะครับต้องบอกว่าโหสีฉ่ำเงามากๆอันนี้เป็นสีเดิมๆนะครับทั้งคันนะครับไม่เคยมีการสาดสีนะครับและเปอร์เซ็นต์สีต้องบอกว่าให้ไปเลยนะครับ 96-97% เลยก็ว่าได้นะครับร่องรอยสะเก็ดหินต่างๆนะครับถือว่าน้อยมากๆนะครับลูกค้านะครับเข้ามาดูคันจริงคันนี้ที่ร้านได้เลยนะครับและล้อแม็กนะครับต้องบอกว่านี่ล้อแม็กอัลลอยนะครับขอบ17เลยนะครับเป็นล้อแม็กนะครับนี่ของ Ford ตรงรุ่นเลยนะครับซุ้มล้อเบ้าโช้คต่างๆนะครับนี่ต้องบอกว่าโหรอย marking รอยแต้มสีนะครับจากโรงงานนะครับอยู่ทุกจุดนะครับนี่เป็นรถบ้านนะครับไม่มีร่องรอยการชนหนักพลิกคว่ำหรือน้ำท่วมแต่อย่างใดนะครับและกระจกมองข้างนะครับเขาจะเป็นสีโครเมียมนะครับมีไฟเลี้ยวที่ปลายกระจกมองข้างด้วยนะครับและแก้มด้านข้างนี่จะเป็นสีโครเมียมเลยนะครับเขาจะมี ตัวอักษรเขียนเลยว่ารุ่น 2.2 นะครับหรือ 2,200 ซีซีนะครับเกียร์ 6 สปีดแล้วนั่นเองนะครับนี่มือจับต่างๆนะครับเป็นสีโครเมียมนะครับและรถยกสูงนะครับที่พลาดไม่ได้เลยเขาจะมีใน บันไดข้างนั่นเองนะครับและด้านหลังต่างๆเหมือนกันนะครับ ขนาดล้อนะครับเขาก็ขนาดเดียวกับด้านหน้าเลยนะครับนี่ซุ้มล้อต่างๆนะครับนี่ต้องบอกว่าโหเห็นชัดเจนมากนะครับไม่มีร่องรอยการชนหนักพลิกคว่ำหรือตัดต่อคัสซีแต่อย่างใดนะครับเป็นรถบ้านเดิมๆนะครับและด้านหลังนะครับในของ Ford Ranger คันนี้ต้องบอกว่าสวยมากๆนะครับ นี่โอ้โหโลโก้นะครับที่เป็นเอกลักษณ์ชัดเจนเลยนะครับโลโก้ Ford ตรงนี้นะครับมือเปิดแบบโครเมียมนะครับรุ่น XLT นะครับ มีเซ็นเซอร์นะครับกะระยะถอยด้านหลังอีก4ตำแหน่งนะโหและเวลาเปิดนะครับเปิดง่าย ในแม็ก liner ต่างๆนะครับใหม่มากนะครับไม่เคยบรรทุกของหนักมานะครับและนี่รอย marking นะครับด้านข้างโหต้องบอกว่ารอยแต้มสีรอย marking จากโรงงานนะครับอยู่ทุกจุดนะครับเม็ดอาร์คต่างๆนะครับตะเข็บเดินตรงนะครับโหไม่มีบิดมีเบี้ยวเลยนะครับไม่มี รอยขันนะครับหรือรอยประแจขันแต่อย่างใดเลยนะครับอันนี้เป็นรถเดิมๆเลยโหต้องบอกว่าคันนี้นะครับโหสภาพใหม่มากๆนะครับสภาพนางฟ้าเลยนะครับและเวลาที่เราปิดนะครับปิดง่ายมากนะครับนี่ เบานะครับ ปิดแค่นี้เองนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปชมภายในกันครับ และนี่นะครับจะเป็นภายในนะครับของ Ford Ranger คันนี้นะครับ ต้องบอกว่าภายในนะครับโหดูดุดันนะครับ สวยมากๆนะครับ ใหม่มากๆกริบเลยนะครับ มาพร้อมด้วยกุญแจรีโมทแบบนี้นะครับ มีด้วยกัน 2 ชุดนะครับ เวลาเราสตาร์ทเครื่องยนต์นะครับ นี่เสียบกุญแจนะครับบิดสตาร์ทโอ้โหต้องบอกว่า เสียงเครื่องเงียบมากนะครับ นิ่มมากนะครับ เขาเป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะครับนี่โอ้โหเดี๋ยวเรามาเริ่มต้นกันจากด้านข้างเลยนะครับ เบาะด้านข้างนะครับ เขาจะเป็นเบาะผ้านะครับโหแล้วปีกเบาะต่างๆนะครับ ยังแน่นยังตึงนะครับนี่เป็นเบาะเดิมๆนะครับ จากโรงงานจากศูนย์จากโชว์รูมเลยนะครับ ข้อดีของเบาะผ้าก็ต้องบอกเลยว่าโหระบายความร้อนได้ดีมากๆนะครับ และแผงประตูนะครับ ดีไซน์มาได้โหสวยมากๆนะครับ เป็นพลาสติกนะครับ สีดำนะครับ เย็บมาด้วยโหหนังตัดต้องบอกว่าโหดีไซน์ได้สปอร์ตมากๆนะครับ ลงตัวน่าใช้มากๆนะครับ คอนโซลด้านหน้าเหมือนกันนะครับ เขาจะเป็นพลาสติกนะครับ สีดำแบบนี้เลยนะครับ โหไม่มีรอยขีดข่วนร่องรอย กระแทกแต่อย่างใดนะครับ ไม่มีคราบกาวคราบอะไรเลยนะครับ และส่วนหน้าจอนะครับ เขาจะเป็นหน้าจอนะครับ มีเดียต่างๆ นะครับ ลูกเล่นมีเดียต่างๆนะครับ วิทยุนะครับ FM AM ต่างๆนะครับ เชื่อมต่อบลูทูธนะครับ เชื่อมต่อโทรศัพท์นะครับ ใส่แผ่น CD นะครับ ได้หมดเลย และด้านล่างตรงนี้นะครับ เขาจะเป็นนะครับควบคุมนะครับมีเดียต่างๆนะครับ วางสายรับสายโทรศัพท์นะครับ เปลี่ยนโหมดเปลี่ยนเพลงต่างๆ เพิ่มลดเสียงจากตรงนี้เลยนะครับส่วนด้านล่างตรงนี้นะครับ เขาจะเป็นระบบแอร์นะครับ ควบคุมระบบแอร์นั่นเองนะครับ เราสามารถเลือกโหมดต่างๆนะครับ เข้าหน้าเข้าเท้าได้เลย ปิดเปิดจากตรงนี้ได้เลยนะครับ นี่เพิ่มความแรงเบอร์ 1 เบอร์ 2 จากตรงนี้ได้เลยนะครับ เลือกอุณหภูมิจากฝั่งนี้ได้เลยนะครับ และด้านล่างตรงนี้นะครับ เขาจะมีปลั๊ก power outlet นะครับสองฝั่งซ้ายขวาเลยนะครับ นี่และด้านในก็จะมีช่องเสียบ USB AUX ต่างๆนะครับ ส่วนหัวเกียร์นะครับ นี่ต้องบอกเลยว่าหัวเกียร์ใหม่มากๆนะครับ ไม่มีรอยสึกรอยถลอกนะครับ หรือสีลอกแต่อย่างใดเลยนะครับ คันนี้เป็นเกียร์อัตโนมัติหรือเกียร์ออโต้นะครับ6 สปีดเลย ไมล์เพียง 79,000 กิโลเมตรเท่านั้นนะครับ เป็นรถบ้านมือแรกมือเดียวนะครับ และนี่นะครับเขาจะแสดงนะครับตำแหน่งเกียร์ต่างๆนะครับเบรกมือต่างๆนะครับ เปิดประตูอยู่นะครับ รอบเครื่องยนต์นะครับ รอบความเร็วต่างๆนะครับ เลเวลถังน้ำมันอุณหภูมิต่างๆนะครับ คือครบเลย ส่วนพวงมาลัยนะครับ ต้องบอกว่าเป็นพวงมาลัยหนังนะครับ ดีไซน์มาได้แบบสวยลงตัวมากๆ จับถนัดมือมากๆเลยนะครับ และมีโลโก้ฟอร์ดตรงนี้นะครับ มีแอร์แบ็กจากตรงนี้นะครับฝั่งซ้ายตรงนี้นะครับเขานะครับจะเลือกนะครับมีเดียนะครับที่หน้าจอเพิ่มเสียงลดเสียงนะครับ เปลี่ยนโหมด เปลี่ยนคลื่นนะครับ วางสายรับสายโทรศัพท์จากตรงนี้เลยนะครับส่วนด้านขวามือนะครับ นี่ตรงนี้นะครับเขาจะเป็นระบบนะครับควบคุมความเร็วอัตโนมัตินะครับหรือ Cruise Control นั่นเองนะครับหรือระบบช่วยในการขับขี่นะครับระยะทางไกลๆนะครับหรือเราออกต่างจังหวัดนะครับเราสามารถเซตนะครับ Cruise Control ตรงนี้นะครับแล้วก็ยกเท้าออกจากคันเร่งได้เลยนะครับดีมากๆนะครับส่วนตัวนี้นะครับเขาจะเลือกนะครับ ระบบนะครับที่หน้าจอนะครับดูข้อมูลรถต่างๆนะครับ จากหน้าจอได้เลยนะครับจากตรงนี้นะครับ ส่วนด้านขวามือนะครับจะเป็นระบบนะครับ ที่ปัดน้ำฝนนะครับนี่อยู่ด้านซ้ายมือนี้เลยนะครับส่วนด้านขวามือนะครับจะเป็นระบบนะครับไฟเลี้ยวต่างๆนะครับอยู่ตรงนี้เลยนะครับส่วนระบบไฟหน้านะครับจะอยู่ด้านข้างตรงนี้เลยนะครับส่วนนะครับกระจกมองข้างนะครับนี่เขาจะเป็นพับไฟฟ้าปรับไฟฟ้าแล้วนั่นเองนะครับเราห้ามมามือไปง้างไปดึงไปผลักบ่อยๆนะครับเดี๋ยวเขาจะเสียนะครับเขาจะเป็นเฟืองและนี่นะครับจะเป็นสมุดคู่มือ นะครับการใช้งานรถนะครับ เป็นเล่มหนาๆแบบนี้เลยนะครับและนี่นะครับสมุดรับประกันนะครับหรือ book service นั่นเองนะครับคันนี้ก็มีประวัตินะครับดูแลศูนย์นะครับลูกค้าสามารถดูตรงนี้นะครับหรือที่ระยะถัดไปได้เลยนะครับหรือที่ 15,000 กิโลเมตรนั่นเองนะครับสำหรับเจ้า Ford นะครับและนี่นะครับจะเป็นเบาะแถวที่2นะครับหรือแถวหลังนั่นเองนะครับต้องบอกว่าโหเบาะนี้ยังแข็งนะครับปีกเบาะต่างๆนะครับยังแน่นยังตึงนะครับเหมือนไม่ได้ใช้งานแถวหลังเลยนะครับเหมือนนั่งแค่คู่หน้าแค่นั้นเองนะครับสำหรับคันนี้นะครับอันนี้เป็นเบาะเดิมๆนะครับจากศูนย์จากโรงงานจากป้ายแดงเลยนะครับต้องบอกว่าเบาะใหม่มากๆนะครับยังแน่นมากๆนะครับ และเวลาที่เราจะขึ้นนะครับรถยกสูงนะครับเขาจะมีชายบันไดนะครับเราเหยียบชายบันไดนะครับเราก้าวขึ้นมาได้เลยนะครับ โอ้ต้องบอกว่า นั่งสบายมากๆนะครับสำหรับรถ4ประตูคันนี้นะครับโอ้ทัศนวิสัยต่างๆนะครับมองเห็นได้แบบโล่งโปร่งมากๆนะครับนี่ และเวลาที่เราจะนั่ง2คนนะครับเขาจะมีนะครับที่พักแขนนะครับนี่ มีช่องนะครับวางแก้วน้ำนะครับเครื่องดื่มชากาแฟจากตรงนี้ด้วยนะครับโหนี้ดีมากๆเลยนะครับหรือถ้าเราจะนั่งนะครับ3คนนะครับเราก็เอาตรงนี้ขึ้นแค่นี้เองนะครับนั่งได้เลยนะครับ2คน3คนนะครับระบบความปลอดภัยต้องบอกว่าครบครันนะครับไม่ว่าจะเป็น เข็มขัดหรือ belt นั่นเองนะครับตัวติดตั้ง car seat ISOFIX ต่างๆนะครับคือครบครันนะครับและนี่นะครับเขาจะมีช่องนะครับ power outlet ด้านหลังอีกหนึ่งตำแหน่งตรงนี้นะครับไว้สำหรับ ชาร์จแบตนะครับเวลาไปเที่ยวทางไกลๆหรือออกต่างจังหวัดนะครับอันนี้ดีมากๆนะครับ และระบบ ความเย็นต่างๆต้องบอกว่าไม่ร้อนแน่นอนนะครับแอร์นะครับเขาจะมาจากด้านหน้านะครับเย็นทั่วห้องโดยสารเลยนะครับไม่ร้อนนะครับระบบไฟต่างๆนะครับเปิดปิดจากตรงนี้ได้นะครับต้องบอกว่าคันนี้นะครับโห น่าใช้มากๆนะครับสำหรับลูกค้านะครับท่านใดนะครับที่หารถ 4 ประตูนะครับเกียร์ออโต้นะครับผมแนะนำคันนี้เลยนะครับเพราะคันนี้นะครับโหน่าใช้มากๆนะครับใช้น้อยมากๆนะครับมาเพียง 70,000 กว่าโลเท่านั้นเองนะครับและมาพร้อมด้วยโปรโมชั่นของแถมต้องบอกว่าจัดหนักจัดเต็มมากๆนะครับลูกค้าประหยัดและคุ้มค่าคุ้มราคามากๆเลยนะครับสำหรับคันนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นนะครับฟรีประกันภัยรถยนต์นะครับของใหม่ชั้นหนึ่งเลยนะครับ1 ปีเต็มเลยนะครับฟรีค่าโอนนะครับฟรีภาษีพรบและของแถมอื่นๆต้องบอกว่าคุ้มมากๆนะครับและนี่นะครับเดี๋ยวผมจะพามาชมภายในห้องเครื่องกันนะครับและเวลาเปิดนะครับต้องบอกว่าเปิดค่อนข้างง่ายเลยนะครับของเจ้า Ford คันนี้นะครับนี่เขาจะเป็นโช้คค้ำฝากระโปรงนะครับเขาจะเด้งขึ้นไปแบบนี้เลยนะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มต้นกันจากด้านหน้าด้านข้างเลยนะครับนี่โหรอย marking รอยแต้มสีหัวน็อตนะครับจากเดิมจากโรงงานอยู่ครบนะครับน็อตแก้มด้านข้างนะครับน็อตฝากระโปรงต่างๆนะครับไม่มีรอยขันรอยงัดแงะนะครับหรือรอยประแจขันแต่อย่างใดเลยนะครับอันนี้เป็นฝากระโปรงเดิมๆนะครับจากศูนย์จากโรงงานนะครับ รูกลมๆเม็ดอาร์คต่างๆนะครับบาร์โค้ดต่างๆนะครับโลโก้ฟอร์ดต่างๆอยู่ครบสติกเกอร์นะครับต่างๆนะครับแผ่นกันความร้อนนะครับ ยังใหม่นะครับไม่มียุ่ยไม่มีขาดนะครับแก้มด้านข้าง ฝั่งนี้เหมือนกันนะครับโลโก้ต่างๆนะครับนี่รอย marking รอยแต้มสีครับต้องบอกว่าอยู่ครบทุกจุดนะครับและเครื่องยนต์ต้องบอกว่าคันนี้เราสตาร์ทเครื่องยนต์มาต้องบอกว่าโหไม่ต่ำกว่าครึ่งชั่วโมงแล้วนะครับจากที่เรารีวิวนะครับจากภายในนะครับคือเครื่องนิ่งมากนะครับเครื่องไม่มีสั่นไม่มีเสียงเคกเลยนะครับเครื่องสะอาดมากๆนะครับไม่มีรอยเยิ้มนะครับไม่มีคราบสนิมแต่อย่างใดเลยนะครับรถได้การดูแลเช็คระยะตามระยะนะครับและคันนี้จะเป็นเครื่องยนต์นะครับ 2,200 ซีซีนะครับเครื่องยนต์ common rail ด้วยนะครับ160 แรงม้าเลยนะครับและสำหรับร้านไลออนคาร์ของเรานะครับรับประกันไม่มีอุบัติเหตุชนหนักพลิกคว่ำหรือน้ำท่วมนะครับมีเล่มโอนได้ 100% นะครับและเวลานะครับที่เราจะปิดนะครับปิดง่ายมากนะครับเขาจะเป็นโช้คค้ำฝากระโปรงแบบนี้เลยนะครับ นี่ปิดแค่นี้เองนะครับปิดได้ทั้งผู้หญิงผู้ชายเลยนะครับเป็นไงบ้างครับผมพามารีวิวภายนอกภายในห้องเครื่องกันอย่างละเอียดเลยนะครับให้ดูทุกซอกทุกมุมเลยก็ว่าได้นะครับสำหรับลูกค้านะครับท่านใดนะครับที่หารถกระบะ4ประตูใช้นะครับเกียร์ออโต้ด้วยนะครับต้องบอกว่าสะดวกสบายน่าใช้มากๆนะครับมาพร้อมด้วยโปรโมชั่นของแถมนะครับต้องบอกว่าจัดหนักจัดเต็มมากๆนะครับนี่เลยครับ Ford Ranger นะครับ 2.2 XLT นะครับปี 2017 เลยนะครับคันนี้ไมล์เพียง 70,000 กิโลเมตรเท่านั้นเป็นรถบ้านมือแรกมือเดียวอันดับเดียวเท่านั้นนะครับและราคานะครับวันนี้เราจัดโปรโมชั่นพิเศษราคาพิเศษสำหรับลูกค้าร้านไลออนคาร์ของเรานะครับเรามาขายเพียง 559,000 บาทเท่านั้นนะครับและสำหรับราคานี้ลูกค้าจะได้โปรโมชั่นนั่นก็คือฟรีประกันภัยรถยนต์นะครับชั้น 1 ของใหม่ 1 ปีเต็มนะครับฟรีค่าโอนฟรีภาษีพรบปี 66 และของแถมอื่นๆต้องบอกว่าอีกมากมายเลยนะครับลูกค้าสามารถซื้อได้ทั้งสดและจัดไฟแนนซ์เลยนะครับหรือลูกค้านะครับท่านใดที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับก็สามารถซื้อรถจากร้านไลออนคาร์ของเราได้เช่นกันนะครับเพราะร้านเราจะมีไฟแนนซ์นะครับวิ่งเข้าไปเซ็นลูกค้าที่บ้านหรือที่ทำงานเลยนะครับลูกค้าเพียงดูรีวิวตรงนี้นะครับก็สามารถซื้อรถจากร้านไลออนคาร์ของเราได้เช่นกันนะครับหรือลูกค้าท่านใดนะครับที่สนใจนะครับก็ง่ายมากนะครับเพียงทัก inbox กันเข้ามาได้ทุกช่องทางเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นFacebook YouTube Line นะครับหรือจะโทรเข้ามาเราดูแลลูกค้าทุกช่องทางนะครับหรือลูกค้าจะเข้ามาดูคันนี้คันจริงที่ร้านนะครับหรือคันอื่นๆที่ร้านนะครับเพียง search ใน Google Map ว่า ไลออน คาร์ พิมพ์เป็นภาษาไทยเลยนะครับเราปักหมุดกันไว้ตรงนี้เลยนะครับร้านเราตั้งอยู่บนถนนกาญจนาภิเษกบางแคนะครับแถวสมาคมชาวปากใต้นะครับร้านเราอยู่ติดถนนใหญ่หาง่ายมากๆนะครับร้านเราเปิดทุกวันนะครับ9โมงเช้าถึง6โมงเย็นนะครับเสาร์อาทิตย์ก็เปิดนะครับลูกค้าเข้ามาดูได้ทุกวันเลยนะครับและก่อนที่เราจะทำการส่งมอบรถนะครับเราจะทำการล้างขัดเคลือบสีฉีดพ่นยาฆ่าเชื้อนะครับลูกค้าจะได้รับรถสวยๆนะครับสภาพพร้อมใช้งานนะครับสภาพนางฟ้าเลยว่าได้นะครับและวันนี้นะครับผมมารีวิวคันนี้เรียบร้อยแล้วนะครับรบกวนลูกค้าทุกท่านนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ด้วยนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมมารีวิวคันไหนจะได้ไม่พลาดการติดตามนะครับสวัสดีครับ